สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน พามาเก็บคะน้าตอนกลางคืนเด้อค่ะ สิบ่ค่อยเห็นนะคะ <laughs> นะเดี๋ยวมาเก็บคะน้านำกันนะคะ เพราะว่าสิเอาไปเฮ็ดกับข้าว เพิ่นพาไปซื้อกับข้าวนะคะ มันเป็นเบอร์เกอร์น่ะนะ บ่อยากกิน อยากกินผัดคะน้าใส่ปลากระป๋อง อ่า พอดีไปเจอคลิปคุณกบนะคะ เพิ่นผัดคะน้าใส่ปลากระป๋อง คลิปที่ว่าเพิ่นยำไส้ตันนะคะ ก็เลย โอ้ อยากกินผัดคะน้าใส่ปลากระป๋องกับข้าว แล้วก็อยากลดหุ่นนำอะ อ่า แต่ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาน่ะ ข้อยกินแต่ชีส ข้อยกินแต่เบอร์เกอร์ ข้อยอ้วนขึ้นอย่างไวเลยเด้อค่ะ นะ ข้อยก็เลยบอกผัวว่าข้อยบ่กิน เพิ่นว่าเพิ่น เธออยากกินหยัง เธออยากกินร้านอาหารใด ฉันพาไปซื้อ บอกบ่บ่บ่ ฉันจะเฮ็ดกับข้าวฉันกิน สิได้ยินเสียงแมงเพิ่นฮ้องแหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกเม้นทุกไลค์นะคะ ให้ลูกเพิ่นถือไฟฉายให้ โอ๊ย นะ ไปไสล่ะบุบัดนี้ นะ ก็พอได้เห็นอยู่นะคะ ไฟล่ำลีล่ำไลนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไอ้ ฟังเสียงเอาเนาะ ธรรมชาติบำบัดนะคะ คะน้าพอได้กินแล้วแล้วค่ะ อยากกินผัดคะน้าใส่ปลากระป๋องนะคะ พอดีไปเบิ่งคลิปคุณกบเนาะ กบกินลาสเวกัส เพิ่นผัดคะน้าใส่ปลากระป๋องก็เลย โอ้ มีคะน้าอยู่เด้อ อยากกินเด้อ บ่ได้กินนานแล้วนะคะ นะคะ คลิปของหมู่ก็มีประโยชน์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดกับข้าวนะคะ เออ แนวนี้เป็นตาแซ่บนะคะ ลองเฮ็ดคือเพิ่นก่อนนะ บางทีก็คิดอาหารบ่ออกเด้อค่ะ ผักคะน้าต้นขนาดนี้เลยนะเมื่อคืนนี้ที่ตัดไปอันนี้ยังเหลืออยู่ ตอนกลางคืนดูไม่ค่อยชัดนะ ก็เลยมาให้ดูตอนไอ้เช้าเช้าตอนกลางวัน เมื่อคืนหิวข้าว ผัดคะน้าใส่ปลากระป๋องก็เลยไม่ได้ให้ดูคะน้าแบบชัดๆ ตัดไปนี่นะคะ รอยตัดไปต้นใหญ่ๆเลย ตัดแต่ต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวมาผัดคะน้ากันนะคะทุกคน คะน้าปลากระป๋อง นี่ปลากระป๋องของเรานะคะ ซื้อมาจากตลาดวอลมาร์ท ราคาอยู่ไม่ถึงเหรียญ แล้วก็แบรนด์นี้ผลิตในประเทศไทย ผลิตมาจากประเทศไทย Product of Thailand อ่า นี่นะคะ แบรนด์นี้ ถ้าใครสนใจก็ดูได้ แบรนด์นี้จาก Walmart จะมีแค่บาง Walmart นะคะ ส่วนมากแล้วจะเป็น Walmart ใหญ่ๆที่เขาจะมี แล้วก็เป็นคะน้าที่ได้มากรอบๆเลยนะ จับแบบกรอบเลยนะ แล้วก็มาใส่พริกกัน กินอาหารบ้านเราถูกปากจะผอม จะผอมหรือจะอ้วน ผัดให้หอม อืม เริ่มหอมพริกกับกระเทียม หลังจากนั้นจะนำคะน้าลงกล่องปลากระป๋อง เดี๋ยวจะให้ดูสีข้างในของปลากระป๋องเนาะ รสชาติอร่อยมากทุกคน เมื่อกี้เลียฝา รสชาติอร่อยมากๆ เผ็ดนิดๆ เผ็ดนิดๆค่ะ อร่อย รสชาติเหมือนของไทย เพราะทำที่ไทยเนาะ รสชาติก็จะเหมือนของไทย โอเค จากนั้น yes honey ชีสท็อก อ่า ลูกก็จะมาขอถ่ายรูป โอ้ยคะน้าลงไปผัดให้สลด น้ำปลากระป๋องลงไปผัดก่อน ตัวตัวปลาอย่าเพิ่งลง <coughs> เละแน่นอน <coughs> โอ้ยขอโทษ เขาบอกว่าถ้าทำกับข้าวแล้วจามนั่นแสดงว่าอร่อย แต่ด้วยความเป็นจริงเลย พริกกระเทียมมันฉุนพ่อแม่พี่น้อง ใส่ปรุงรส ผงชูรส น้ำตาล ก็ ซอสฝาเขียว พอผัก เริ่ม สลดตัวลง <coughs> ชิมรสชาติกันนะ ปลานิดหน่อย โอ้โหหอมข้าว ข้าวกำลังสุกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อือหือพอดีแล้ว ทีแรกว่าจะใส่น้ำมันหอยไม่ใส่แล้ว ใส่ตัวปลากระป๋องลงไปเลย ค่อยๆคน <laughs> เดี๋ยวมันจะแตก อืม ได้แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง อร่อยด้วย อร่อยด้วยจ้าอร่อย มาเด้อมากินข้าวด้วยกัน มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวด้วยกัน ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ Thank you for supporting guys.